ครับผมสวัสดีครับ เอ่อเมื่อนี้ผมกะ ว่าเราเอามาเกลือป่านะครับ ว่าเราเอามาเกลือป่าซ้ำคำเนาะ บรรยากาศหลังฝนตกครับ เกลือป่าอยู่สะอยู่หน้าคือเก่านี่แหละครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมว่านอาหารเถอะเบิ่งปลาละน้อยละหลายทำเรือเนาะ ครับก็เดี๋ยวเราว่าน หัวอาหารลองเบิ่งเนาะ เรามากินหลายตัวบ่ ฝนตกใหม่นะครับน้ำหุ่น ปลากะอายุสองเดือนครับ สองเดือนกับจากมือเนาะ สองเดือนกับอีกสองวัน ปลาอยู่ซานี่ก็โดยรวมก็ประมาณ หมื่นกว่าหมื่นกว่าโต หมื่นกว่าโต ก็ตะเพียน นิลยี่สก นวลจันทร์นะครับ ปลานิลประมาณพันสองร้อยหรือสามร้อยโตปัน ปลาอย่างอื่นก็ ก็หลายกว่าปลานิลอยู่นะครับ ปล่อย สี่พันเงินเนาะ สี่พันบาท ได้ปลาประมาณหมื่นกว่าโต ชีวิตคนนอนให้นอนหน้าเนาะ เกือปลา ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวย้ายไปเกอฟังพุ้นครับ ครับตอนนี้ก็ย้ายมา คืออาหารปลาอีกฝั่งนึงเนาะครับตรงข้ามกับฝั่งที่ อยู่ระเถงวังยานี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเคอเนาะได้ ปลาซ้ำเลือมากิน หวานลงเคอเนาะ เป็น ปลาตะเพียนครับ ปลานิ่นปลาแนวอื่นคือมีกามากินวะ ยานบ่ <laughs> ปลาตะเพียนแค่แม่นเซอร์มองก็อยู่ราวๆห้าเส้นห้าเส้นห้าครับ ก็อาจจะมีใหญ่กว่าหั่นเป็นบางโตครับแต่ก็ส่วนน้อยเพราะว่า ปลาเพิ่งจะอายุสองเดือนเนาะ สองเดือนกับสองวัน มีได้นับตั้งแต่น้อยๆตอนนั้นดอกนับ นับตอนเอามาจะไอ้ฟาร์มเขาครับ ตอนที่ผมเอามาจะฟาร์มเขาเอามาปล่อยลงนี่นะ ได้สองเดือนกับสองมือเนาะ โอ้เสียดายทว่าน้ำหุ่นจักหน่อยเนาะ มีเห็นปลาคักก็ดอก นั่น ญาติเดียวคักๆโดดเลย กินไปโทษทีบซะ แค่นมันใหญ่ข้างๆนี่ว่าแม่นต้มน้ำฮ้อนผู้แล้วนี่ เดือดปุดปัดปุดปัดแหละ ปลาก็ได้ มีได้หลายดอกครับพอได้กิน เลี้ยงไว้พอได้อยู่ได้กิน ชีวิตตอนนี้มีแน่นอนครับวิกฤตเศรษฐกิจโควิด มัน หาโรคลุ่มเล่าหลายๆไปที่เริ่มมีได้นี่ก็ได้กินปลาซะเจ้าของนี่ครับ คิดว่านะ <laughs> ก็ยังดีที่ได้ปลาไว้เนาะ ยังได้แนวคิดต่ออยู่ คือเรามีหิวปันเลอวะ ครับก็ ขอขอบคุณนะครับผู้ที่ติดตามรับชมนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ก็อาจจะเป็นคลิปที่มียาวหรือสั้นจนเกินไป แต่กับบางที่ก็ถ้าคนที่มักเลี้ยงปลานะครับได้เข้ามาเบิ่งก็ อาจจะ เป็นแรงบันดาลใจเนาะครับ มีที่เผลอเนี่ยหรอกครับเลี้ยงปลานะเลี้ยงง่าย มันต้นทุนก็มีหลายครับ จกซะ ได้แล้วก็เอามาปล่อย ไว้เกลือหัวหาร อย่าเศร้าแรงก็ได้หรือเกลือเท่ายามมื้อแรงก็ได้ครับ ก็เวลาอื่นก็หาเอสเวอื่นไปเนาะ ตัดหญ้าตัดข่าไถหน้าไป แรงๆมากก็เกลือปลาครับ ถ้าปลามันใหญ่พอได้กินแล้วก็ มันก็ได้เป็นอาหารเห่าเนาะอย่างน้อยเห่าก็มีได้ซื้อนะ ครับผมก็แน่เลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่ติดตามรับชมทุกผู้ทุกคนนะทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมมาจนจบครับ ครับผมสวัสดีครับ